วันนั้นฝนตกเยอะ มันตกประมาณ3 วันนะ ตกติดต่อกันนะ เสียงมันจะดังมากเลย ดังเหมือนกับฟ้าร้องอะ
ภูเขาถล่ม ทับบ้านเรือนทับผู้คนที่อยู่เชิงภูเขาเนี่ยทับไปหมดลาบเป็นหน้ากลองเขาเรียกว่าลาบเป็นหน้ากลองไปหมดเลยเลวร้ายคิดว่าเลวร้ายที่สุดในชีวิตอะค่ะ ทุกครั้งที่ว่านึกถึงขึ้นมาบางคนก็ร้องไห้ยังร้องไห้อยู่เลย
ในช่วงปีพ.ศ. 2532 นี้ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์พระองค์ท่านมีพระดำริให้มีการจัดสร้างโครงการหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา2ขึ้นเพื่อ รองรับราษฎรตำบลเขาพระที่ประสบอุทกภัยเมื่อปีพ.ศ. 2531
ฟ้าหญิงจะประทานช่วยทุกอย่างไม่ว่าด้านบ้านอยู่อาศัยหรือที่ทำมาหากินคือให้ชาวบ้านหมดแม้กระทั่งโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหางานช่วย
ท่านเสด็จมาที่โรงงานเซรามิกนะครับท่านพอพระทัยมากครับได้สร้างอาชีพ ให้กับราษฎรในหมู่บ้านจุฬาภรณ์ซึ่งประสบอุทกภัย
ครั้งแรกตอนที่เปิดอาคารเรียนพระองค์ท่านได้ตรวจสภาพห้องเรียนสภาพแวดล้อมทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้เอื้อต่อการเรียนของนักเรียน
ถ้าไม่มีพระองค์มาช่วยตรงนี้ก็ชาวบ้านก็คงจะลำบากกว่าจะฟื้นตัวมาได้นะครับ
ดีใจมากค่ะที่พระองค์ท่านเห็นคือความทุกข์ยากของประชาชนนะไม่ทอดทิ้งค่ะ
ขอบคุณพระองค์ท่านค่ะที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้น
เดชะฟ้าหญิงมาช่วยเหลือป้าขอบคุณฟ้าหญิงโดยไม่มีวันลืม